สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวกันพลา ส่วนกันพลาที่จะรีวิววันนี้ก็คือนี่เลย Gundam Dynames 1:100 non grade คือไม่มีเกรดนั่นเอง ก็คือเป็นขนาด 1:100 ยังไงดีที่ซื้อตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเพิ่งดู Double O จบ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เรามี Exia แล้ว เรามีคีรอนแล้ว แล้วทำไมเราถึงไม่มี dynames กับ Ver 2 ล่ะ ก็เลยจัดตัวนี้มา อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าปึ๊บข้างนอกก็เป็นอย่างนี้ ชึบนะครับ ก็เหมือนอะไรวะที่เพิ่งต่อไป S tier เหรอเขาจะมีโปรโมชั่น Go to Japan นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้มันปีอะไรเราก็ไม่รู้ตั้งนานแล้ว ตัวกันพาอันนี้ออกมาตอนปี 2007 นะ ก็หลายสิบปีแล้ว ก็น่าจะมีแล้ว ก็ประมาณนี้ นี่คือ multicolor ก็ไม่มีอะไรมาก part ใสก็จะมีแค่ประมาณนี้เองเนี่ย เห็นไหมมองเห็นไหม ไม่เยอะเท่าไหร่ สติ๊กเกอร์ก็พอสมควรนะเนี่ย สีเทาเพียบเลย สติ๊กเกอร์ฟอยล์ อาจจะใช้กันดั้ม marker ตัดเอาแล้วกัน เขาไม่ค่อยชอบติดสติ๊กเกอร์มากเท่าไหร่ ก็เป็นปืน GN ไร GN อะไรไรเฟิลหรือเปล่า ก็เป็น part เกราะสีเขียวนี่ก็แบบ บอกยังไงดี ตุ่นๆไปหน่อยนะ เหมือนมันจะเขียวเข้มก็ไม่เข้มซะทีเดียว จะอ่อนก็ไม่อ่อน พูดไม่ถูกเหมือนกัน เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะนี่ part ขาเหรอทำไมมัน เหมือนไม่เขาไม่ค่อยแบ่งอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ยขามาอย่างนี้เลย เป็นท่อนใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นอันนี้ polycap นะ นี่ขาเดียว นี่ก็เป็น effect part น่าจะเป็นของ Beam Saber รู้สึกแปลกๆกับงาน แผงสี part สีขาวอันเนี้ย แล้วก็มือก็น่าจะให้มาสาม เขาเรียกว่าสองแบบ หนึ่งคู่กับหนึ่งอัน เนี่ย เห็นปะอันเนี้ยมันจะเป็น part หลังมือ ก็คือมีมือแค่สาม ใช่ มีแบบกำสองแล้วก็มีแบบแบหนึ่ง อันนี้ เอ้ยไดนาเมสเขามีไอ้นี่ด้วยเหรอ แผงเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวลำเลียง GN particle พลังงาน GN แล้วกันนะ มัน ไม่ค่อยเห็นนะ มันมามียังไงวะ อยู่ตรงไหน นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่2ต่อจาก Exia นั่นเองเนี่ย02อ๋อมองไม่เห็นอีกนี่ อ๋อมันอยู่ต้นขานี่ไง แล้วถ้าเดาให้เดานะจะมีน่าจะมีข้างๆอีกตรงเอว แต่เอาจริงๆเหอะใส่ part เกาะไปแล้วมองไม่เห็นหรอกนี่ข้างหลังที่มือ ชึบ อ๋อตัวไดนาเมสนี้คือ พอดูอนิเมะแล้วเริ่มมีความรู้ไง มันน่าจะเป็นตัวที่มันได้ part ตรงนี้แล้วคือไดนาเมสจริงๆมันจะไม่มีแรกๆเลยมันจะไม่มีเกาะตรงนี้ มันจะมีแค่ตัวแบบนี้ก่อน ตัวเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ปืน ตอนนี้เขามีเกาะแล้ว ส่วนคนขับก็นี่แหละครับ lockon startos คนแรกนะครับหรือ New อะไรวะ New Dilan ได้อะไรจำไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองต่อดูต่อเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย โอเค ประกอบเรียบร้อยสำหรับ Gundam Dunames ไม่อ่านว่า dynames หรือ ดูนาเมส วะ ช่างมันเถอะ การประกอบก็ไม่ยากอะไรนะครับการประกอบก็ไม่ยากอะไรนะครับ อารมณ์คล้ายๆ high grade แต่ใหญ่กว่า แล้วก็ตัวนี้บอกเลยสติกเกอร์เยอะจังเลย โอเคเรามาเริ่มประกอบเป็นตัวกันดีกว่า เริ่มจาก ตัวเขาเรียกอะไรเอวเหรอ ขา ตรงนี้มันจะแปลกกว่าตัวอื่นที่ว่ามันจะมีหางยืดออกมา เอาไว้ใส่ตัว thruster ครับ อีกอย่างหนึ่งพลาสติกสีขาวของตัวนี้มัน ไม่รู้มันรู้สึกแปลกๆมันตุ่นๆแปลกๆมันเป็นขาวแบบ ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ขาวเหมือนที่เคยต่อมันขาวแบบขาวแปลกๆไม่รู้จะอธิบายยังไง ตัว แขนก็ทำมาให้ประกบกันง่ายๆเลย ไม่ได้แยก ตัว part ไหล่กับตัวแขนมาก็คือมันเป็นชิ้นเดียวกันเลย เสียบง่ายจังเบาๆดูเบาๆมือไม่รู้ กลัวจะหลวมมากเลยนะอะไร น่าจะหลวม ตัวนี้นี่สติกเกอร์ทั้งตัวนะดูตั้งแต่หน้าเลยเห็นปะตรงแก้มเนี่ยจริงไม่อยากติดนะอยากจะทำสีแหละแต่ว่าก็ มันเล็กอะก็เลยขี้เกียจกลัวสีจะเลอะเทอะก็เลยติดสติกเกอร์ไว้เนี่ยสีแดงตัวนี้ก็เหมือนกัน ที่ด้านหลังก็มีนิดหน่อยมีทำมีแต้มเอากันดั้ม marker แต้มสีขาวนี้นิดหน่อย ไม่ให้มันโล้นไป ตรงเนี้ย จะบอกว่า จุดดีมันก็มีบ้างนะอย่างเช่นตรงไหล่ตรงเนี้ยมันจะแยกชิ้นสีมาเห็นป่ะตรงนี้มันเป็นสีเทา กับสีเขียวก็คือแยกชิ้นมาประกบปุ๊บ อย่างตัวอื่นอย่างเช่น แอสเทรียไซเอฟมั้งตัวสีแดง อันนี้ไม่มีต้องทำติดสติกเกอร์หรือทำสีเอา ก็แปลกๆเหมือนกันว่า มันเขาใช้หลักเกณฑ์อะไร ในการ ที่จะ <laughs> แยกหรือไม่แยกสี ลุงบันก็ใช้หลักเกณฑ์อะไรกันนะ ร้อย โอเคนี่ก็ได้แล้วดูนาเมส ก็ไม่ค่อยซับซ้อนเนี่ยตรงนี้ก็แยกสีมาเนี่ยตรงสีเทาเนี่ยตรงหัวเข่าเนี่ย ก็แปลกใจเหมือนกันจุด แย่ของตัวนี้อย่างหนึ่งที่เห็นนะคือจุดที่ใส่ตัว beam saber ตัวนี้มันจะเป็น thruster ด้านหลังนี่ติดตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะเป็น beam saber อันนี้ก็แยกสีมาให้นะ ตรงนี้ไอ้ตรงมันจะเป็นท่ออากาศเห็นไหมต่อที่ตรงเนี้ยคือมันไม่มีอะไรติดเลย คืออย่างเงี้ยสะกิด ทีเงี้ยไม่หลุดฝั่งนี้แล้วกัน เนี่ยอ้าวหลุดแล้วเนี่ย คือมันจะไม่มีเดือยไม่มีอะไรยึดเลยอ่ะ คือเสียบเข้าไปตามเข้าร่องปุ๊บอย่างนี้เลยแค่นั้นเอง หลุดอีกแล้ว นี่คือจุดด้อยนะมันอาจจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นิดนึงแต่ว่า มันไม่แน่นอ่ะ มันไม่แน่นเหมือนกับแบบการประกบติดอะไรที่มัน ก็อธิบายไม่ถูกนั่นแหละ ใส่ thruster แล้วก็เป็นแบบนี้ ครับ ก็ ขยับให้ดูก่อนไหมหรือว่ายังไงดี ติดไปเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นเหมือนซอง หลุดอีกแล้ว ซอง magazine ปืนนะครับเดี๋ยวมันต้องด้าน นี่ เอาวางไว้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขยับให้ดูก่อน โอเค เอาส่วนแรกคือหัว เงยเยอะ อุ้ยเงยได้เยอะมากเลยดูดิ ก้มก็พอสมควร หมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้หมุนได้รอบ ไม่ติดเสาอากาศตรงนี้แฮะไม่ต้องเอาลงก็ได้เอาขึ้นก็ได้เอาลงก็ได้นะ แต่ไม่ติดแล้วก็กิมมิคของตัว ดูนาเมสตัวนี้คือเวลาเขายิง sniper ตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ ก็คือเอาเข่าลงมาเสาอากาศลงมาให้มัน บังตาไว้ ก็มีจะเปิดเห็นเซ็นเซอร์ตรงนี้เวลาเขาเล็ง sniper เขาจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ติดติ๊กเกอร์นะแต่ชอบที่มันเงาๆอย่างนี้มากกว่า เป็นใสๆโอเค ต่อมา เอวแล้วกัน หมุนได้รอบ เงยไม่ได้ แต่หมุนได้รอบ ง่ายๆแค่นี้เอง แขนก็ หมุนได้รอบแหละแบบนี้ ส่วน เกาะไหล่ เนี่ยมันยกทั้งเกาะไม่ได้มันจะยกแค่เกาะไม่ได้มันจะยกไปทั้งแกนแขนแบบนี้ตรงนี้ เห็นปะ มันจะมีแกนแขนตรงนี้เดี๋ยวโทษ แกนแขนยกขึ้นลงได้ ส่วนเกาะไหล่อยู่ที่เดิม แขนก็ สูงสุดได้เท่านี้แหละเพราะมันติดเกาะไหล่แล้ว ส่วนงอก็ได้ประมาณนี้ไม่สุดนะหมายถึงว่าคือตรงนี้มันไม่ชิด นี่ ส่วนมือก็ตามสภาพคือเป็นบอลจอยหมุนได้รอบอยู่แล้วมือเป็นมือ fix มามือ fix กำแล้วก็เขาให้ อะไรอะไอตัวฝ่ามือแบมาฝั่งเดียวน่าจะฝั่งซ้าย เหมือนกัน ขา ตรงนี้ skirt หน้าเปิดกันนะปึ๊บ ยกดูสิอ้าวไปแล้ว ได้เท่านี้ เพราะว่าติด skirt แล้วนี่ skirt มันบิดมาอย่างนี้เลยถ้าเปิดสองขาพร้อมกันอาจจะไม่ได้นะ skirt อาจจะหลุดเพราะมันเป็น ball joint ตรงนี้น่าจะดึงออกง่ายอยู่ ได้เท่านี้ปึ๊บงอเข่า ประมาณเนี่ยพูดไม่ทันขาคำหลุดไปแล้ว งอเข่าได้เท่านี้ ส่วนข้อเท้าก็ อย่างนี้แต่ถอยหลังไม่ได้เท่าไหร่เยอะเท่าไหร่เพราะมันจะติดตรงเนี้ย ไอตัวนี้เป็น non grade นะเลยขยับไม่ได้ไม่แน่ใจว่า Master Grade น่าจะขยับได้ตรงเนี้ยขยับหลบไอ้ส้นเท้าตรงเนี้ย ก็งอไม่ได้มากเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นบอลจอยเราก็เสียบเข้าไป ก็ประมาณนี้สำหรับ ดูนาเมส อ้อเดี๋ยวกันลืม thruster ก็ตามสภาพอะเป็น ball joint ข้างหลังก็เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ท่านี้เวลาใช้งาน เวลายืน ส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋า อาวุธ ก็คือเปิดออกมา แมป มันใหญ่มันจะติดสลับฝั่งนี้แน่เลย ไม่เคยสมบูรณ์ ไม่ใช่ดิ ไม่เคยเป๊ะสักคลิปเลย ไม่ใช่ นี่ป่ะ นี่ อย่างนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นซองปืน เรียกว่าอะไรไม่อยากเรียกปืนพกเลยโอ้มันก็ไม่น่าจะพกกันง่ายเท่าไหร่ pistol แล้วกันมีสองฝั่งก็คือข้างในมันมีปืนอยู่ ดึงออกมาก็จะเป็นเหมือนปืนอย่างนี้ handgun แล้วเรียก handgun แล้วกัน แต่ก็ยิง beam ออกมานะ ขยับไปขยับมารู้สึกจอยมันจะเริ่มหลวมแล้วเนี่ย นี่แบบนี้ แล้วก็งมอย่างนี้ แล้วตัวนี้เขาจะมี เกราะมาให้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือนี่เลย เอาตรงไหล่กัน เอาใหม่เมื่อกี้ติดตัวหน้าสลับฝั่ง ตอนนี้น่าจะถูกแล้ว แล้วเราก็ใส่ ไม่ลง โอเคเรียบร้อยนี่ ก็จะกลายเป็น Full Armor จะเรียกว่า Full Armor ดีไหม ก็คือจะปิดหมดทั้งตัวนั่นแหละยกเว้นตรงสเกิร์ต ตรงกลางนี่ หรือว่ามันเปิดอย่างนี้วะ ไม่ดิต้องปิดหมด โอเคนี่แบบนี้ ส่วนตรง skirt เนี่ยมันเป็นเกาะอยู่แล้วแล้วก็เป็น เหมือนจะเป็น missile pod ข้างในมันจะมีจรวดอยู่ ประมาณนี้ เราก็สามารถเปิดแค่ตรงนี้ได้นี่แล้วก็เอามือนอน สมมติว่า ปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วก็ปิดแค่ตรงนี้ได้ โผล่มาแค่มือ เห็นไหม <laughs> แล้วก็เขาก็จะมีตัว GN Rifle มาให้ GN Sniper Rifle มาให้ ก็มีขาทรายที่พับได้ มีสองแบบนะ แบบที่มันยืดแล้วกับแบบที่หด อันนี้ผมใช้แบบที่ยืดแล้ว พอตัดมาแล้วขี้เกียจ ตัดอีก ก็เลยใช้ตัวนี้ไป แล้วก็มี ตัว scope มาให้ scope ก็ข้างในเป็นสติกเกอร์ฟอยล์แล้วก็ติดด้วย part ใส ก็โอเค อันนี้ก็มี forward grip มาให้แบบนี้ ส่วนตรงนี้มันเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกกับ น่าจะแถวนี้มั้ง เวลายิงอ่ะ มันก็จะติดกับไหล่ support แบบเนี้ย อ๋อไม่ใช่ติดตรงนี้ตรงนี้ นี่เวลายิงมันก็จะ อ้าว ระเบิดร่างกันเป็นแถว แบบนี้ support กับแขนเนี่ย support อะไร จริงๆปืนแบบนี้ไม่ควรถือมือเดียวนะ เพราะมันหนัก แต่สำหรับ mobile suit ไม่รู้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน มันเริ่มจะแยกร่างกันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะ กลายเป็น รีวิวการระเบิดร่าง สำหรับความพอใจตัวนี้ก็ถือว่า ธรรมดา ด้วยหลายๆอย่างนะด้วยสีของตัวสีขาวก็ตามสีของสีเขียว ตัวมันก็ดีเรื่องสติกเกอร์ก็ดีอะไรเงี้ยแต่ในความแบบนี้ก็ยังมีความดีอยู่นะตรงที่การมีการแยกสีในจุดที่แบบ ก็ทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ยสำหรับกับตัวอื่นนะตัวอื่นก็ทำแบบนี้ก็ได้ทำไมไม่ทำมาทำให้ตัวนี้ นะ ก็สำหรับกันดั้ม ดูนาเมส โดย lockon startos ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดู action เฟียวๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ